บอกเลยว่าเป๊ะไม่มีโป๊ะ มีเสน่ห์ชวนมองมากขึ้นครับ เผยให้เห็นโครงหน้าสวยๆอย่างชัดเจน จนหลายคนอดใจไม่ไหว ต้องเข้าร้านตัดผมตามกันเป็นแถว เปิดหกผู้หญิงผมสั้นแล้วสวยมาก เปลี่ยนลุคใหม่ ตัดแล้วสวยสะกดทุกสายตา ไปชมกันเลยครับ อันดับที่หก ซาร่า เล็กซ์ เป็นอีกหนึ่งคนที่เข้าวงการผมสั้นแล้วติดใจ ไม่ปล่อยให้ยาวอีกเลย แถมยังหั่นสั้นลงเรื่อยๆครับ จนถึงระดับติ่งหู ทำให้เธอนั้นดูโฉบเฉี่ยวและเปรี้ยวจี๊ด รับกับใบหน้าสวยคม จะแต่งหน้าโทนไหนก็เจิดจรัส ต่อให้อยู่ในชุดเสื้อยืดธรรมดา ก็ดูน่าดึงดูด ชวนมองซะไม่มี ถือว่าทรงผมสั้นนั้นเข้ากับเธอเป็นอย่างยิ่งเลยแหละครับ อันดับที่ห้า มารีน่า น้องสาวของมากกี้ราศี ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีใครจำเธอได้ในลุคผมยาวสักเท่าไหร่ครับ แต่พอหั่นผมสั้นปุ๊บ กลับได้รับความสนใจอย่างมาก เพราะว่าสวยเท่เก๋เวอร์ และเข้ากับเธอเป็นอย่างยิ่ง ถือเป็นการตัดสั้นสุดครั้งแรกในชีวิต ที่ทำเอาเจ้าตัวแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ อีกทั้งยังฉายแววแซ่บซีดขยี้ใจ เสริมเสน่ห์แบบทวีคูณ ถ้าจะสั้นแล้วปังขนาดนี้ คงต้องตัดสั้นกันไปยาวๆแล้วล่ะครับ อันดับที่สี่ ใหม่ดาวิกา นางเอกลูกครึ่งพันล้าน ยอมเปลี่ยนทรงผมตัดสั้น เพื่อบริจาคให้กับผู้ป่วยมะเร็งที่สูญเสียเส้นผมจากการรักษาโรค งานนี้นอกจากจะได้บุญกุศลแล้ว ยังได้ลุคใหม่สวยเก๋ กลายเป็นเจ้าแม่วงการผมสั้นที่แท้ทรูครับ เพราะไม่ว่าจะสั้นระดับไหน เธอก็เอาอยู่สวยสะกดทุกสายตา โดยเฉพาะเวลาผมสั้นยิ่งเสริมบุคลิกภาพ ทำให้ดูคอเรียวยาวสูงโปร่ง และแอบเปรี้ยวเบาๆจ้า อันดับที่สาม แก้วจริญญา สาวสวยแฟชั่น สร้างปรากฏการณ์ทรงผมนำกระแส ไม่ว่าจะตัดอะไรก็กลายเป็นเทรนด์สุดฮิตได้ตลอดครับ ที่หากย้อนเวลากลับไป วัยรุ่นคนไหนไม่ตัดทรงนี้แล้วก็ถือว่าเชยมากๆ และปัจจุบันลดความเท่ห้าวขอเป็นสาวหวาน กับผมสั้นบ๊อบสุดละมุน และไฮไลท์สีผมเปรี้ยวจี๊ดไม่ซ้ำใครครับ กลายเป็นเทรนด์ใหม่อีกครั้ง อันดับที่สอง คิมเบอรี่ นางเอกหน้าคม กับลุคผมทรงทอมบอยสุดเท่ที่ไม่รู้ว่าตัดจริงหรือว่าใส่วิกกันแน่ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นยังไม่ได้ออกมาชี้แจงครับ แต่เห็นแล้วบอกได้คำเดียวว่าเลิศมากๆ เรียกได้ว่าทรงไหนก็เอาอยู่สวยตะลึง จนไม่อยากกระพริบตา อันดับที่หนึ่ง ลิซ่า แบล็คพิงค์ นาทีนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้ครับ เพราะว่าความฮอตของเธอนั้นเกินต้าน กลายเป็นไอดอลขวัญใจคนทั้งโลก โดยเฉพาะทรงผมสั้นบ๊อบประบ่า กับหน้าม้าสุดน่ารัก ได้กลายเป็นเทรนด์ทรงผมฮิตที่มีคนตัดตามมากสุดในยุคนี้ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากลิซ่าเนี่ยแหละครับ และจะเรียกว่าทรงนี้เกิดมาเพื่อเธอก็คงไม่ผิด มีความสวยแบบหวานซ่อนเปรี้ยว ซุกซนนิดๆ บ่งบอกความเป็นตัวเองได้เป็นอย่างดี ใครอยากจะตัดตามก็ไปบอกที่ร้านเลยจ้าว่าทรงลิซ่า รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน